สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Tiew Laii และใน อี พี นี้เป็น อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เราเลยถือโอกาสพาทุกคนมาไหว้พระขอพร รับสิ่งดีๆในวันปีใหม่กันนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดปากน้ำแขมหนู หรือวัดโบสถ์สีน้ำเงิน อำเภอท่าใหม่ จันทบุรี โบสถ์ของวัดแห่งนี้มีความสวยงาม เพราะถูกสร้างด้วยกระเบื้องเซรามิกที่มีความคงทนและสีสันสดใส ด้านหน้าของโบสถ์มีบันไดพญานาคห้าเศียร มีลำตัวทอดยาวไปจนสุดทางของบันได นับเป็นประติมากรรมที่ออกแบบได้สวยงามมากๆ ด้วยความงดงามของโบสถ์ที่มีสีสันสดใส ทำให้มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก เราเองก็ไม่พลาดที่จะหาจุดถ่ายรูปมาฝากกันเหมือนเช่นเคย เดี๋ยวตามไปชมด้านในกันบ้างดีกว่า เพราะแค่บริเวณด้านนอกก็กดชัตเตอร์กันแบบรัวๆ ได้รูปกันไปเป็นสิบแล้ว บริเวณด้านในก็มีความสวยงามไม่แพ้กัน ภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นเรื่องราวพุทธประวัติที่วาดไว้ได้อย่างงดงาม ภายในโบสถ์ยังประดิษฐานองค์พระพุทธชินราชองค์ใหญ่ เพื่อให้ประชาชนได้มาสักการะและกราบไหว้บูชา เพราะใช้กระเบื้องเซรามิกสีขาวและสีน้ำเงินเพียงสองสีในการสร้างโบสถ์ พื้นสีขาวตัดลวดลายสีน้ำเงิน ทำให้เป็นเอกลักษณ์และมีความสวยงามแตกต่างจากที่อื่น วัดแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ยอดนิยมที่ใครมาอำเภอท่าใหม่จันทบุรีจะต้องแวะเวียนมาไหว้พระขอพรและมาถ่ายรูปสวยๆกัน ด้านล่างก่อนขึ้นพระอุโบสถก็มีฆ้องขนาดใหญ่ ตีให้เสียงดังกังวาน เอาฤกษ์เอาชัย ให้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ปรารถนา และตรงจุดนี้ก็ยังเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆ ให้เราได้ถ่ายรูปกันอีกด้วย เสียงดังกังวานขนาดนี้ เป็นการเริ่มต้นปีที่มีแต่ความสุขสมหวังแน่นอน
กลางวานปะ
ร่วมทำบุญทอดกฐินกับทางวัด เพื่อรับสิ่งดีๆในวันปีใหม่ เรามากันในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำให้มีประชาชนจำนวนมาก เข้าวัดเพื่อมาทำบุญไหว้พระ และขอพรในวันปีใหม่
ได้แก่บรรพชนกันนะปู่ย่าตายายของเรามาณที่ดีใจ
ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่อิ่มบุญและอิ่มใจมากๆเลย
ทั้งหลายได้มีโอกาสร่วมทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โหนตุงยาตโย
ดอกบัวลอยน้ำ เทียนดอกบัวประจำวันเกิด ตามสีของแต่ละวัน เป็นการลอยเคราะห์ลอยโศก ให้สิ่งที่ไม่ดีได้ผ่านพ้นไปจากชีวิต รูปปั้นไอ้ไข่ก็มีให้กราบไหว้บูชาเหมือนกันนะ มาแล้วเราก็ไม่พลาดที่จะเสี่ยงเซียมซีกับพระเจ้าตากสิน เพื่อขอแนวทางในการใช้ชีวิตในช่วงนี้ว่าจะเป็นยังไง ด้านล่างของพระอุโบสถก็มีพระแก้วมรกตให้เราได้สักการะบูชา นอกจากนี้ยังมีจุดให้เราได้ทำบุญปิดทองลูกนิมิต และใกล้ๆกันก็เป็นจุดให้เราร่วมทำบุญบริจาคโลงศพ โดยเราสามารถทำบุญและเขียนชื่อของเราได้เลย บริเวณด้านล่างก็ยังมีพระพุทธรูปองค์ดำให้เราได้สักการะบูชา ที่สำคัญยังคงความงดงามเหมือนด้านบนอุโบสถ และยังถ่ายรูปออกมาได้สวยอีกด้วย ตรงด้านล่างของพระอุโบสถนี้ยังมีพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยปี ให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐานและทำการยกพระเสี่ยงทาย โดยมีพระพุทธรูปเสี่ยงทายถึงสามองค์ หลังจากที่อธิษฐานขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้แต่หวังว่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในปีนี้ และขออวยพรให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขสมหวังเช่นกัน อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ